วันนี้ มื้อนี้ สำหรับค่ำนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กัน สูตรของผมเองสตีฟ คั่วไก่ ไก่ที่โดนหมักแล้ว กลมกล่อมเข้าเนื้อ หวานมัน อร่อย เส้นใหญ่ สั่งแบบไม่หั่น เอาแบบเป็นแผ่นๆ แล้วก็มาหั่นเอาเอง แล้วก็ผัดกับเนย โรยด้วยต้นหอม หั่นซอย แล้วก็ปลาหมึกแก้ว ปลาหมึกกรอบครับ รองพื้นด้วย รองจานด้วย Green Oak Black Oak ผักสลัด อร่อยรับรอง ปาท่องโก๋จิ๋วกรอบกับไข่ เราอร่อยรับรอง รสชาติกลมกล่อม จะแผนภาพอยู่ทั่วๆ เส้นใหญ่ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rice noodle rice แปลที่แปลว่าข้าว noodle rice noodle ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ ปลาหมึกแก้ว Cuttlefish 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 ไข่ egg eggs eggs salad vegetable หรือ vegetable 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 ภาษาอเมริกันเขาเรียก vegetable vegetable ไก่ เนื้อไก่ chicken meat chicken แปลว่าไก่ meat แปลว่าเนื้อ chicken meat green onion green onion ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ของฟรีไม่เสียสตางค์ ช่องผมเอง STEVE KU TOUR Company STEVE KU TOUR Company คายลูก อร่อยรับรอง อยากให้ทุกคนได้ชิมได้ลอง